ค่ะ มื้อนี้ซื้อเลขบ่ถึกแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็กินคือเก่ามาเด้อจ้ามาเบิ่งกับข้าวยายแอ๋วมื้อนี้ มื้อนี้มีแกงเห็ดเพิงจ้าแกงเห็ดเพิงตักไปแล้วล่ะ หม้อบักใหญ่อันนี้แม่นน้ำยามีกะทินี่มีกะทิ หนึ่งปลาจ้าหนึ่งปลากินเมียงปลาจ้ามื้อนี้ มีหมูมากิน เลือกเอาไป
อืม
จ้ามาเด้อนี่ผ้าเขากะ ยุบพื้นนี่ละจ้าแบบบ้านๆบ้านๆมาเบิ่ง มื้อนี้มีเมียงหมูสามชั้น แล้วก็กุ้งมีปลามีหอยหอยฝรั่งคือหอยทากบ้านเฮานี่ล่ะจ้า ให้อีแม่เบิ่งอีแม่เพิ่นว่าเว้ยเป็นตะขี้เดียดแท้สูเพิ่นว่า น้ำจิ้มจ้าโอ้ยอันนี้น้ำพริกกะปิตัวนี้มาแตาใส่นี่ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้น้ำจิ้มเมียงข้าวเหนียว หลายผลเด้อกินพี่น้องซื้อเลขบ่ถึกเมื่อหลายคัก <laughs> มาเด้อไปมีความเจ็บช้ำน้ำใจมากินข้าวนำยายแอ๋วเด้อมันจะมวนกับผ้า มาเด้อจ้ามาเด้อ ของเฮาก็มีหมักทุเรียนนะจ้าแล้วก็มีขนมน้องเพิ่นเฮ็ดมาหลายอย่างมื้อนี้จ้ามาเด้อไผบ่ถือเลขมากินน้ำยายแอ๋ว เอาฝ้าวกินฝ้าวแล้วเด้อผัวเลิกงานมาเขาไล่หนีเด้อหมักทุเรียน ตำบักหุ่งจ้าตำบักหุ่งใส่บักพริกแห้ง ใส่ เส้นไปกันกระเด็นใส่ลงไปโหลดนี่ ปุยปลูกหมอย น้ำตาลจักหน่อยจ้ะน้ำตาลปี๊บ ตำ ตำแหลกหลายมันสิบ่ได้หยำ โอ้ลืมใส่น้ำตาลตัวนี้ใส่ไปบางหันโอ้ใส่น้ำตาลแล้วโอ้
สามสิบแล้ว
ใส่น้ำตาลโอ้ กองเสียอยู่ทางหลังว่าใส่น้ำตาลปี๊บแล้ว ปลาแดกจ้าเทลงไปเพิ่มขึ้นมันที่น้ำข้น ใส่น้ำมะขามเปียก <coughs> โอ้ย พริกเขาดัง <coughs> บักพริกเขาคั่ว บ่บักเขือมาฝานใส่ ดอกแบบเอ้ย ตำบ่เผ็ดแห้งหรอกจ้ะเผ็ดแห้งไรก็กินยากแซ่บอยู่ แต่ว่ากินยาก
คิดบ่ออก
ปูดองเบิด ใส่เส้นจ้ะ ตำได้ก็แซ่บบักฮุงว่าจะมีผงชูรส แล้วแล้ว มือกล่องซิมให้แน่ ตำโดนมันบ่แซ่บ แซ่บแห้ง นัว ครกตำบักหุ่งในตำนาน คักอีหลี มาแล้วแล้ว สีสีสี ห้อยไหม ต้องมีอันนั้นนะ ที่ดินหลายขวดเอาถ้วยใส่น้ำมาไว้ทะลัก มาเด้อจ้ามาเด้อ เมี่ยงหมู เส้นของบ้านในลวกอยู่ ลองแชมเปิดเมืองแก้ข้ามกัน เอากินไหมเย้ ทีมงานเขินกล่องแก้วว่าท่านได้กล้ากินน้ำกัน
กินอีหลากินน้ำ
เด้อจ้าเด้อ อืม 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 แซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บจ้า
กระดาษไม่เยอะนะ
อย่าได้กล่องตกเด้
อืม
มีแจวบ่ปะ
อืม
แจว
กระปุกละห้าบาทละ
โอ้ย
นี่เด้แจ่วเฮา
แจวอันนี้ได้บ่นี่
ได้
ก็ข้อสออะไรเนี่ย
ก็สองวัน
นี่เด้แจ่วน้ำจิ้มแม่นเด้อ
มันบ่เข้ากันกับอัน
อืม
แกงเห็ดแหม
โอ้
อืม
ฮัดเห็ดล้วนๆเลย
อืม
เช้าแล้วก็ กินข้าวแล้วก็
แกงเห็ดคัก
สิ้นติดเขียว เออ ตอนหน่อยๆเคยได้ยินแต่อีพ่ออีแม่ว่า โอ้อยากอยู่มันน่ะติดแขวมาพ่อเจ้าของอ่ะจ้ะ กินหยังก็ติดแขว มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดซื้อเลขบ่ถือมาหาเฮียนแม่ยายแอ๋วเด้อจ้าเด้อ ถือบ่ถือก็กิน กุ้งตัวใหญ่ๆย้อนใหญ่ๆอีดีพุ่น สีเครื่องมันสิบ่ล้มปาก เป็นกำลังใจให้ผู้ซื้อเลขบ่ถือและจ้างงวดหน้าเอาไหม อืม
มันแสบคักแกงเห็ดแม่อีพ่ออีแม่ อืม
เมนูนำเสนอ แกงเห็ดเผืองหวาน เห็ดเผืองเมืองฝรั่งจ้ะ เก็บไว้แต่ปีกาย แช่แข็งไว้เอามาแกงเพราะว่าต้องเอารีบออกมาแกงจักหน่อยมันสิออกใหม่แล้ว กินอันเก่ามันหมด มีส่วนสดโซ่ได้ปะ นี่ส่วนอันเดียวปะล่ะ
สอนบ้านเฮานี่บ่
อืม
เห็ดกำลังตุ่มๆเลยเนาะแม่น
สดแกงเห็ดโชว์กันนะจ้ะ
ย่างยาก
อุ้ย
มีแต่เห็ดดอกงามๆจ้ะ
คือหยัง
โทษโทษ บานจ่วยๆเลยแกงเห็ดแม่
อืม แกงแบบนี้แซ่บกว่าเนาะ แกงแบบบ้านเฮาน่ะ
อืม อืม
ใส่แต่บักขามเปียกน้ำปลาผงชูรสปลาแดกลงไปผักอีตูห้วยลงไปสดบัดนี้ อืม ทั้งฉุนทั้งเข้ม แซ่บๆขอบคุณนะจ้าที่เขามารับชมช่องยายแอ๋วเลดี้ปลาร้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าไว้โอกาสหน้าสิไทยคลิปดีๆให้เบิ่งด้วยจ้าขอบคุณจ้า